ไม่ตื่นใช่ไหม
เฮ้ยแม่ทำอะไรเนี่ยฮะ
จะนอนกินบ้านกินเมืองไงนี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วแทนที่ตื่นมาช่วยแม่
แม่ฉันลืมหุงข้าวอีกแล้วอะ
เอาดีไหมลืมหุงข้าวแกงส้มไข่เจียวไม่ต้องกินกับข้าวสวย
นี่แม่ ขนมจีน
คิวกินพี่เลนอะไรมันไม่เห็นเข้ากันเลย
เออน้ำมันก็กินได้เหมือนกันนั่นแหละแม่
คิวเกิดเรื่องใหญ่แล้วแกโดนไล่ออกแน่เลย ที่คุณน้ำเรียกเด็กเสิร์ฟคนนี้มาเขาทำอะไรผิดพลาดหรือเปล่าคะคิวแกปากพ้อยขนาดนี้เลยเหรอ
ไหนๆก็ไหนๆละ ฉันอยากจะลองชิมขนมจีนแกงส้มของแม่เธอดู
ฮะ
ฉันอยากจะรู้ว่ามันจะอร่อยเหมือนคำที่เธอพูดหรือเปล่า
คุณจะชิมจริงๆเหรอคะ
แม่เธอเปิดร้านอยู่หรือเปล่า
ค่ะแม่ฉันเปิดร้านข้าวแกงค่ะ
ฝากไปบอกแม่เธอด้วยนะ ว่าแกงส้มขนมจีนของแม่เธออะ
คิว คิว สายป่านนี้ยังไม่ตื่นอีกเหรอ คิว หืมไม่ตื่นใช่ไหมไอ้ลูกคนนี้ ได้ หืม ไม่ตื่นใช่ไหม
เฮ้ย แม่ทำอะไรเนี่ยฮะ
ฉันเรียกแกตั้งสี่ครั้งแล้วคิวฮะจะนอนกินบ้านกินเมืองไงนี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วแทนที่ตื่นมาช่วยแม่
แม่ก็ปลุกฉันดีๆไม่ได้หรอฉันก็กลับบ้านทำงานมาดึกๆดื่นๆนะแม่
ทำงานกลับบ้านดึกๆดื่นๆก็ต้องตื่นมาช่วยแม่แกก็รู้อยู่ว่าแม่ขายข้าวแกงก็ต้องลุกขึ้นมาช่วยกันสิ
เออเออเออเดี๋ยวฉันตามไปละกัน
และไอ้เป็นเด็กเสิร์ฟเนี่ยเลิกสักทีมาช่วยแม่ได้แล้วไม่ต้องไปทำหรอก
อืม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 เดี๋ยวออกตามไปแม่ไปก่อนเลย
ไอ้ลูกคนนี้ อุ้ย กว่าจะเสด็จออกมาได้ จนฉันน่ะทำแกงหมดไปกี่หม้อแล้ว เอ้าเมื่อไหร่ข้าวอ่ะ
แม่ฉันลืมหุงข้าวอีกแล้วอะ
เอาดีไหมลืมหุงข้าวแล้วจะกินกับอะไรอ่ะทีเนี้ยฮะแกงส้มไข่เจียวไม่ต้องกินกับข้าวสวย แม่จริงเลยลูกคนนี้ไปหุงข้าวเลยไป
นี่แม่ ขนมจีน
นี่ขนมจีนน่ะแกเอามาทำอะไรฮะ
ก็มากินกับแกงส้มที่แม่ต้มให้ฉันไง
อุ้ยคิวกินพี่เลนอะไรขนมจีนเนี่ยแม่ว่าให้ลูกค้ากินกับแกงเขียวหวานจะบ้าหรือไงกินเข้าไปได้ยังไง
เออน้ำมันก็กินได้เหมือนกันนั่นแหละแม่ นี่ แม่จะกินด้วยก็ได้นะ อืม อืม อือหือไข่เจียวไข่เจียว
กินเข้าไปได้ไงเนี่ย มันไม่เห็นเข้ากันเลย
แม่ เดี๋ยวฉันขอห่อไปกินที่ทำงานด้วยนะ
จะหอบแกงส้มมะละกอเนี่ยเอางั้นเหรอ
อืมอร่อยดีอะแม่
แล้วแต่แกแล้วกัน เออคิว ว่าแต่แกลาออกจากงานเถอะมาช่วยแม่ขายของที่ร้านเถอะแม่ทำคนเดียวไม่ไหวแล้วนะ
แม่ก็ที่ฉันทำงานเนี่ยก็จะได้ช่วยแม่หาเงินอีกทางหนึ่งไงเล่า อืมอืมแม่จะว่าไปแกงส้มมะละกอกุ้งสดของแม่เนี่ยกินกับขนมจีนเนี่ยอร่อยอร่อย
เออเอาที่ชอบแล้วกัน เดี๋ยวหุงข้าวให้แม่ด้วย
อืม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 
คิวจ๋าที่ฉันเรียกเธอสองคนมาวันนี้ที่ร้านเราอ่ะจะมีแขก วี ไอ พี เข้ามานะ คือคุณน้ำเจ้าหน้าที่นิชินสตาร์ พวกเธอสองคนอ่ะต้องดูแลคุณเขาห้ามมีข้อผิดพลาดเด็ดขาดเข้าใจไหม
ค่ะ
เพราะฉันน่ะก็อยากได้รับรางวัลนิชินสตาร์เหมือนกัน
พี่จ๋า นิชินสตาร์คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้
เดี๋ยวก็รู้เองแหละ
คิวคิวเกิดเรื่องใหญ่แล้ว
อะไรอะพี่
ก็คุณอายนะสิเรียกแกเข้าพบฉันว่านะแกบริการลูกค้าไม่ดีทีนี้แกโดนไล่ออกแน่เลย
จริงเหรอพี่
อืม
ฉันจะโดนไล่ออกเหรอเนี่ย
อย่าเพิ่งถามอะไรมากเลยมามาตามมาก่อนเร็ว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 สิ
ที่คุณน้ำเรียกเด็กเสิร์ฟคนนี้มาเขาทำอะไรผิดพลาดหรือเปล่าคะ
เขาไม่ได้ทำอะไรผิดพลาดหรอกค่ะ แต่ เขาทำในสิ่งที่น่าชื่นชมต่างหาก
นี่
คิวมานั่งทำอะไรตรงนี้แขก วี ไอ พี ของคุณอายกำลังจะมาถึงแล้วนะแล้วถ้าเขามาแล้วไม่เจอพวกเราสองคนเนี่ยฉันว่าโดนด่าเละแน่
ห้องน้ำอยู่ตรงไหนนะ
นี่พี่จ๋าก็ฉันหิวนี่นะนิชงนิชินอะไรฉันไม่สนใจหรอกนะเนี่ยแกงส้มแม่ฉันเนี่ยอร่อยที่สุดแล้ว
คิวแกงส้มกินกับขนมจีนเนี่ยนะ
พอดีว่าฉันลืมหุงข้าวตอนเช้านะจ๊ะแต่มันก็อร่อยนะพี่เนี่ยน้ำแกงส้มกับเส้นขนมจีนที่ซึมซับเข้าไปในเส้นมันก็จะแบบว่าฟรินฟรินอะไรอย่างเงี้ย
ไอคิวแต่ว่าร้านของเราก็มีอาหารให้กินฟรีนะถ้าคุณอายรู้ไม่โดนด่าเละเลยเหรอ
นี่กับข้าวร้านไหนๆนะก็สู้ฝีมือแกงส้มแม่ฉันไม่ได้หรอก
เฮ้ย
อืม
นี่คิวแกปากพ้อยขนาดนี้เลยเหรอแกรู้ไหมจะทำให้ร้านเดือดร้อนอะ คุณน้ำคะฉันต้องขอโทษแทนเด็กเสิร์ฟด้วยนะคะฉันไล่แกออกแน่คิว
คุณอายคะ อย่าให้ถึงขั้นต้องไล่คิวออกเลยนะคะ
แต่ดูสิ่งที่คิวทำสิจ๋า
อ่ะ งั้นเอาอย่างนี้ค่ะ ไหนๆก็ไหนๆละ ฉันอยากจะลองชิมขนมจีนแกงส้มของแม่เธอดู
ฮะ
ฉันอยากจะรู้ว่ามันจะอร่อยเหมือนคำที่เธอพูดหรือเปล่า
คุณน้ำคะแต่ฉันเตรียมอาหารไว้เยอะแยะเลยนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันอยากชิมขนมจีนแกงส้มก่อน
เออ แต่คุณจะชิมจริงๆเหรอคะ
จริงสิ
ได้ค่ะ นี่ค่ะ
แม่เธอเปิดร้านอยู่หรือเปล่า
เออค่ะแม่ฉันเปิดร้านข้าวแกงค่ะ
ฝากไปบอกแม่เธอด้วยนะ ว่าแกงส้มขนมจีนของแม่เธอเนี่ย อร่อยมาก มันเข้ากันได้ดีมากเลยนะ แล้วก็บอกแม่เธอด้วย ว่าลองต่อยอดทำแกงส้มอย่างอื่นดู พร้อมกับเครื่องเคียงนิดหน่อย ฉันว่ารุ่งแน่นอน
ขอบคุณนะคะ
ยินดีด้วยนะคิว
ฉันจะไปบอกแม่พี่
อร่อยจริงเหรอคะคุณน้ำ
จริงสิคะ
เฮ้ย
แม่ฉันกลับมาแล้ววันนี้มีพนักงานจากบริษัทนิชชินสตาร์อะไรก็ไม่รู้อะแม่เป็นบริษัทที่แบบเกี่ยวกับการให้คะแนนอาหารอร่อยอร่อยอะแม่ วันนี้เขาได้ชิมแกงส้มขนมจีนของแม่นะเขาบอกว่าเขาการเขาการอร่อยอร่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกงส้มตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยนะแกอย่าบอกนะแกเอาไปกินด้วยเนี่ย
ใช่แกงส้มมันทั้งนั้นแหละแม่แล้วเขายังบอกอีกนะว่าถ้าแม่ทำแกงส้มหลายๆรูปแบบหลายๆอย่างแล้วมีเครื่องเคียงอย่างเงี้ยรุ่งแน่นอน
กินกับขนมจีนเนี่ยนะ
อืม
เครื่องเคียง
ใช่ แม่
เฮ้ย
โรงงานฝั่งนู้นน่ะสั่งแกงส้มขนมจีนชะอมไข่สามสิบชุด
อ๋อได้ได้ลูกมา
ป้าไก่ อบตฝั่งนู้นสั่งแกงส้มขนมจีนแกงส้มมะละกอแล้วก็แกงส้มผักรวมแล้วก็เครื่องเคียงเป็นปลาหมึกทอดแล้วก็ปลาทอดค่ะอย่างละห้าสิบชุด
อย่างละห้าสิบโอ้ยตายแล้วอ่ะโอเคโอ
เร็วๆเลยป้า
มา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 
เคเดี๋ยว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 พร้อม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 เดี๋ยวนะ อ่ะ นั่นใครมา
โอ้คุณอายคุณน้ำ
อ๋อ ฉันจำได้แล้วคิวมันมาบอกว่าคุณน่ะเป็นคนแนะนำไอเดียแกงส้มขนมจีนหลายๆอย่างใช่ไหมอุ้ยคุณรู้ไหมป้าเอามาต่อยอดเป็นทำแกงส้มหลายๆอย่างนะตอนนี้ขายดิบขายดีนะทำแทบไม่ทันเลยแต่ก็โชคดีนะที่ได้คิวกับจ๋ามันมาช่วยอ่ะไม่งั้นน่ะป้าแย่แน่ๆเลยคุณเอ้ย
คุณป้ารู้ไหมคะแกงส้มขนมจีนของคุณป้าขายดีจนหนูต้องเสียพนักงานดีๆไปตั้งสองคนเลยนะคะ แล้วที่หนูมาในวันนี้นะคะหนูจะมาบอกว่าหนูจะสั่งแกงส้มขนมจีนของคุณป้าไปที่ร้านวันละห้าสิบออเดอร์ค่ะ
โอ
อุ้
้
ยอุ้ยนี่เราได้ยอดขายเพิ่มอีกแล้วเหรอเนี่ยโอ้ยดีจังเลย
ส่วนที่ฉันมาวันนี้เพราะว่าฉันอะตั้งใจว่าจะมาชิมแกงส้มขนมจีนของคุณป้าค่ะเห็นว่าคุณป้าเนี่ยพัฒนาสูตรแล้วก็ต่อยอดไปได้เยอะเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยค่ะ
และฉันก็จะได้ให้คะแนนได้ด้วยว่าร้านของคุณป้าเนี่ยจะได้รางวัลมิชลินสตาร์หรือเปล่า
หุยทำเลยแม่ทำเลย
เดี๋ยว นี่นี่ชินคะแนนอะไรไม่เข้าใจอ่ะ
โอ้ย แม่ถ้าสมมติเราได้คะแนนนิชชินสตาร์นะคนก็จะแห่มากินร้านเราเยอะมากเลย
ใช่ค่ะ
โหเยอะเลยเหรอ
อืม
โอ้รออะไรอะไปดิ
ไปทำเลย
พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า
เรียบร้อยแล้วจ้า อันนั้นก็จะเป็นแกงส้มขนมจีนมะละกอกุ้งสด ส่วนอันเนี้ยแกงส้มขนมจีนผักรวมกุ้งสด แกงส้มขนมจีนดอกแคกุ้งสดอันเนี้ยไฮไลท์เลยนะแกงส้มขนมจีนผักบุ้งปลากระป๋อง
อืม
และอันเนี้ยแกงส้มขนมจีนไข่ชะอมกุ้งสด กินกับเครื่องเคียงนะจ๊ะมีไข่เจียวปลาหมึกปลาหวานแคบหมูไม่พอต่อขนมจีนได้เลยจ้า รออะไรอ่ะกินเลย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 
กินเลย ค่ะ ที่เลยค่ะ
ไม่เกรงใจแล้วนะคะ
อืมคิวอร่อยมากเลยอ่ะ
อืม อร่อยมากเลยค่ะป้า
ป้าจะปิดร้านให้คุณกินเลยนะ
ป้าไก่
ฮะ
แล้วออเดอร์จากอบตแล้วโรงงานเรา
อุ้ย
อืม
แปด
มาเลย
แปดสิบกล่องโอ้ยงั้นไม่ต้องกินละเอาไปขายก่อน <laughs> ล้อเล่นเดี๋ยวค่อยทำให้เขาก็ได้ คุณชิมก่อนเลยจ้ากินเยอะๆเลย
ได้ค่ะ
คิวอยากกินกับเขาด้วยไหมล่ะ
ได้สิแม
ไป่เอาถ้วยเอาจานมากินกันลูกไป
มาแล้วแม่
อ่ะกินเลยลูกกินเลยกินเลยกินเลย ขอให้ลูกฉันกินด้วยนะ
ได้สิคะมาเลยมาเลยมาเลยกินด้วยกันค่ะ
ได้สิคะ เออตกลงฉันได้ไหมเนี่ยไอ้นิชิน นิชินนิชินอะไรเนี่ย
อืมจะได้ไหมนะ
ป้าหนูว่าป้าได้ห้าดาวแน่เลย
หุยจริงเหรอทำไมได้น้อยจังวะ ขอหกไม่ได้เหรอ
ป้ามันสุดแค่ห้าดาว
โอ๊ย
เอาเหรอป้านึกว่ามีตั้งสิบ
งั้นวันนี้ร้านป้าฉันให้ห้าดาวเลยค่ะ
กินเลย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 
กินเลยนะคะ
เย้
นี่กินกับเครื่องเคียงด้วยนะ
อ๋อค่ะ
ปลาหมึกปลาวง
อืม